วิธีการลดน้ำหนักสำหรับคนไม่ชอบออกกำลังกาย สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยในเพจชีวิตดีๆตามสไตล์ครูชมพู่ค่ะ เพื่อนๆคะ เราต้องมาวิเคราะห์สาเหตุของการอ้วนของเราก่อนว่าทุกวันเนี่ยเราอ้วนจากการกิน หรือเป็นเพราะเราไม่ออกกำลังกายเราถึงอ้วนค่ะสำหรับตัวผู้เองนะคะ ค้นพบแล้วว่าสาเหตุของการอ้วนเนี่ยคือมาจากการกินข้าว แป้ง น้ำตาล เกินความจำเป็นของร่างกายค่ะ เพราะฉะนั้นในเมื่อเรารู้สาเหตุเนี่ย เราก็ต้องมาแก้ที่สาเหตุค่ะ ทุกครั้งที่เรากินอาหารเข้าไปนะคะ ร่างกายของเราเนาะจะเลือกใช้น้ำตาลก่อน ก็คือเผาผลาญน้ำตาลก่อน แน่นอนว่าทุกครั้งที่เราดื่มอะไรหวานๆเข้าไปอ่ะ ร่างกายเผาผลาญไม่หมดหรอกค่ะ ฮอร์โมนที่ชื่อว่าอินซูลินเนี่ยจะมากวาดน้ำตาลออกจากเลือดนะคะ ส่วนที่เหลือก็จะเก็บเป็นไขมันแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นไขมันเก่าที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย ร่างกายไม่มีโอกาสเผาผลาญเลย เพราะว่าเราดื่มเครื่องดื่มที่มีรสหวานตลอดทั้งวันแบบนี้ค่ะ ในเมื่อเรารู้สาเหตุของการที่เรามีไขมันเยอะๆแล้วนะคะ วิธีการที่จะลดความอ้วนได้ง่ายๆ ก็คือเพื่อนๆจะต้องให้ร่างกายเนี่ยเผาผลาญไขมันเดิมบ้าง ก็คือลดเครื่องดื่มที่มีรสหวาน คือตัดไปเลย หักดิบไปเลยก็ได้ค่ะ ดื่มได้แค่น้ำเปล่า ชาเขียวจืด กาแฟดำแบบนี้ค่ะ อย่างถัดไปค่ะ เพื่อนๆต้องลดแป้งที่เป็นเส้นเนาะ ขนมปังหรือข้าวขาวแบบนี้ค่ะ หรือแม้กระทั่งผักที่เป็นหัว พวกเผือก มัน แครอท เพราะพวกนี้เป็นกลุ่มของแป้งนะคะ ในเมื่อเรารับประทานแป้งเข้าไป แป้งก็จะถูกย่อยเป็นน้ำตาลเนาะ เมื่อมีน้ำตาลเช่นเดิม วงจรเดิมกลับมาค่ะ อินซูลินออกมากวาดน้ำตาล ใช้พลังงานไม่หมดก็เก็บเป็นไขมันแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องลดกลุ่มที่เป็นแป้งออกด้วยนะคะ และสิ่งต่อมาสิ่งสุดท้ายนะคะ ก็คือเราจะต้องเว้นช่วงการกินบ้าง ให้ร่างกายได้มีเวลาเผาผลาญไขมันเดิมบ้างค่ะ อย่างที่เขาเรียกว่าการทำ IF ค่ะ อย่างน้อยๆเพื่อนๆทำ IF สัก 12/12 ก็ได้ ก็คือกิน 12 ชั่วโมง เว้นช่วงการกินอีก 12 ชั่วโมง สมมุติว่าเราเริ่มกิน 8 โมง อย่างเงี้ยค่ะ 8 โมงเช้า เพื่อนๆก็จะกินคำสุดท้ายอยู่ที่ 2 ทุ่ม หากเรากินได้ก่อน 2 ทุ่ม นั่นคือกำไรแล้วนะคะ ร่างกายก็จะมีเวลาเผาผลาญไขมันเดิม เพียงเท่านี้ก็จะทำให้เราสามารถลดน้ำหนักโดยไม่ต้องออกกำลังกายได้แล้วค่ะ อยากให้ทุกคนลองทำนะคะ รักทุกคนค่ะ อยากให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย